มาดูตัว MCDX นะครับสำหรับ MCDX เนี่ยมันจะเป็น indicator ที่สำรวจนะครับเงินที่เข้าและออกในระบบเนาะโดยที่เป็น volume ขนาดใหญ่นะครับ ก็ depend on volume แล้วก็การบีบอัดของเงินที่เข้ามาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ทีนี้วิธีใช้เนี่ยไม่ยากนะครับ คือส่วนตัวผมผมอาจจะไม่ค่อยใช้โจมตีด้วย MCDX เท่าไหร่ เพราะว่าเหตุผลคือปัญหาเรื่อง Sideway Trap หรือกับดัก Sideway เราจะเจออยู่แล้วนะฮะในทุก time frame สี่ หนึ่ง day week มันมันมีกับดัก side sideway อยู่แล้วเห็นไหมก็มีสัญญาณขึ้นมา ก็ลงไปคืนเนาะนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีละส่วนนะครับ คือในส่วนประกอบของกราฟเนี่ย มันก็จะมี retailer ตัวสีเขียวไอ้เส้นสีเขียวนี่คืออะไรนะครับ เส้นสีเขียวนี่คือการออกของเงินนะครับ เห็นไหมว่าสีเขียวที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เงินก็ลดลงนะครับ ก็คือมีการขายหรือว่าเงินออกไปนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็จะคู่กับตัวไอ้ เอ็ม เอ ของสีสีสีเขียวใช่ไหมเนี่ยสีเขียวมัน ตัวนี้คือค่าเฉลี่ยของเส้นสีเขียวนะ พอมันไหลลงราคามันก็ลงเนาะ พอพอมันค่อยๆจากลงมุดลงมามาก มันกำลัง rebound กลับนะ พอมา cross กับเส้นฟ้าเนี่ยมันก็เหมือนจะเออราคาก็เหมือนจะกลับขึ้นคืนนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาส่วนประกอบที่สองคือสีสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเนี่ยเป็น hot money คือเป็นพวกเอ่อการการซื้อขายของพวกราคารายย่อยนะครับ คือมันจะเป็น gap แหละพูดง่ายๆของของจังหวะที่มันจะเปลี่ยนจากการสมมติตรงนี้แล้วกันมองแค่ตรงนี้เนาะการราคาที่ลงมากๆนะฮะแล้วสีเหลืองเริ่มดันขึ้นละคือพวกเล่นเสี่ยงอะพูดง่ายๆนะกราฟมันยังไม่ได้กลับตัวจริงก็ไปเข้ารอแล้วเป็นพวก buy on dip แบบเอาหน้าไปไปรับรถสิบล้อนะครับความเสี่ยงสูงพวกนี้นะครับคือมันยังไม่ได้กลับตัวหรอกโอ้โหมันเข้าเลยนะฮะคือเขาก็จะเป็นศัตรูกันนะฮะระหว่างสีเขียวกับสีเหลืองเนาะสีเหลืองลดลงเออสีเหลืองเพิ่มขึ้นสีเขียวลดลงจังหวะสีเขียวลดลงสีเหลืองก็เพิ่มใช่ไหมฮะเพราะราคาก็ดันขึ้นไปนะครับแล้วก็มาถึงพระเอกก็คือสีชมพูนะครับหลักๆเราก็จะดูสีชมพูแหละครับผมเมื่อไหร่ที่ชมพูขึ้นราคาก็จะดันขึ้นตรงนี้ก็เป็นจังหวะเขาน่าจะทำ double bottom พอดีเนาะขึ้นเสร็จโดนขายราคาดันตกลงมาแล้วมาเข้า sell เอ้ยมาเข้า buy จริงตรงนี้แท่งใหญ่เลยใช่ไหมฮะคือการันตีขึ้น volume มหาศาลปลาวาฬมาก็ชนะยาวๆเป็นหลักหมื่นจุดนะขึ้นไปเนี่ยเนาะคือถ้ามองว่าคือถามว่าเอ๊ะเราจะเล่น time frame ไหนดีหรือเล่นยังไงคือสัญญาณตัวเนี้ยมันเหมือนเรา เปิดกว้างเนาะคือผมที่ผมโค้ดที่ผมเขียนมี time zone เหมือนกัน ถ้าเราจะตะลุยแดนมหัศจรรย์ของช่วงมี volume เยอะช่วงตลาดอเมริกาเล่น time frame หนึ่งชั่วหนึ่งนาทีสามสิบวิก็สามารถทำได้นะครับก็แค่เซตเวลาให้เป็นช่วงนั้นอย่าลืมบวกสี่เข้าไปเนาะแต่ถ้าเซตสิบแปดถึงสิบแปดก็เล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงครับจันทร์ถึงศุกร์ก็ตามนั้นเนาะถ้าคลิกมันก็ทำงาน แล้วก็ผมจะเซตการตั้งค่าไว้ประมาณนี้ก็คือว่าที่จริงการตั้งค่ามันตั้งได้เยอะมากเดี๋ยวผมเอาออกนะมันจะยิ่งงงเนาะคือถ้าเราปรับ Banker Moving Average Average ลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอกตัวกราฟสีดำมันจะตัวเส้นดำเนี่ยมันจะติดไปกับตัวสีชมพูเลยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีผลอะไรมันจะมีผลเวลาที่เราต้องการจู่โจมเร็วเนาะแต่ถ้าใช้ตัวเลขเยอะมันก็จะค่อยๆปรับนั่นแหละนะครับมันก็เหมือนค่าเฉลี่ยปกติทั่วไปที่เอาค่าเฉลี่ยของแท่งสีชมพูมาเฉลี่ยผมใช้สิบก็จะประมาณนี้รูปร่างประมาณนี้คือใครชอบแบบขึ้นแบบ smooth smooth หรือขึ้นเลยก็ใช้เลขหนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยผมทำสัญญาณ Banker Crossover เพื่อเริ่มที่จะซื้อ buy เนาะอาจจะเซต ศูนย์จุดห้า แบบ default หรือเซตเป็นหนึ่งก็ได้ครับถ้ามันตัดเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งคือเส้นอะไรครับเอาเมาส์ไปวางเนาะด้านล่างเนี่ยแล้วมองมองฝั่งขวามือเส้นหนึ่งคือตรงนี้นะครับถ้ามันตัดตัดขึ้นที่จริงมันมันมันมองไม่เห็นนะเส้นหนึ่งนะอาจจะต้องจินตนาการเนาะแถวๆนี้ครับเนี่ยตัวเลขมันคือประมาณหนึ่งกว่าๆ หนึ่งจุดหนึ่งเนาะตัดขึ้นปุ๊บมันเข้าแท่งนี้เลยแล้วก็บินนะครับจังหวะนี้ตัดขึ้นปุ๊บเข้าเลยน่าจะเข้าแท่งนี้ก็ขึ้นนิดหน่อยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยแต่มันก็จะเจอ noise จังหวะอย่างนี้โดนแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเราตั้งค่าที่มากขึ้นมันก็แลกมากับ noise ที่ลดลงสัญญาณเตือนตัวนี้ก็คือเอ่อเป็น banker buy นะโอเคต่อไป retail crossover for start sale เราจะเริ่มซื้อ sell เมื่อไรนะครับคือคำว่า retail เนี่ยเส้น retail คือเส้นสีฟ้านะครับเป็นเส้นค่าเฉลี่ยของเงินที่มันออกนั่นแหละเนาะถ้าเราเซตเลขห้าเมื่อกี้เซตห้าไว้ใช่ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าเส้นสีฟ้าตัดตัดที่ตัดที่เส้นห้าคือตรงนี้ราคาก็จะลงนะครับแต่ตรงนี้ก็มีน้อยนิดหนึ่งนะตัดเสร็จดีดขึ้นไปนะครับแต่แนวโน้มมันก็คือราคาเงินมันออกแล้วระหว่างที่มันดีดขึ้นเนี่ยสีเขียวก็เริ่มมาใช่ไหมฮะสีเขียวเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมา cross ก็จังหวะ cross กันตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็เป็นจังหวะ cross ของเส้นเขียวกับเส้นฟ้าเนี่ยเป็นจุดจุดชี้เป็นชี้ตายแล้วน่าจะหวดลงมาเนาะแต่แน่นอนมันต้องมี side มันมีจังหวะ sideway trap อยู่แล้วนะครับ cross ตรงนี้ก็ไม่เห็นลงจริง rebound ขึ้นไปแล้วค่อยลงต่อเนาะจังหวะเล่นมันอาจจะต้องดีไซน์ดีๆครับใช้ time frame อะไรก็ได้นะถ้าจะเล่นแบบเร็วก็สามสิบ สิบห้าได้หมดแหละครับอยู่อยู่ที่เราชอบแต่ก็เหมือนกันทุกครั้งที่ผมจะเล่นผมจะกาดทางไว้ก่อนเนาะโดยดู time frame day ก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่ง เนี่ยอย่างตัวเนี้ย day มันก็เป็นเทรนขาขึ้นนะ ยก high ยก low เรื่อยๆ แล้วตอนนี้มันก็มาย่อถึงแนวรับสำคัญแล้ว คือกราฟ day มันถ้าทำซิกแซกมันก็จะชี้ลงมาละ เราก็เตรียม buy ด้วยอะไรก็ได้ครับ อาจจะ time frame หนึ่งชั่วโมง อันนี้กำลังเหมือนจะดีดกลับเนาะ ก็ตั้งเลยนะครับ เซตไปเลยว่า MCDX Banker Buy ตรงนี้ค่าที่มันทำงานก็คืออะไร มันก็คือเลขหนึ่งนั่นแหละครับที่เราตั้งเนาะ แล้วก็ moving average เนี่ยเราใช้หนึ่งเลย ก็คือถ้ามันมีแท่งแท่งมาแท่งเดียวเนี่ยเราจะใส่เลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามัน เออ มันน่าสนใจแล้วมันน่าเสี่ยง ในจังหวะนี้คือจังหวะที่น่าเสี่ยงนะครับ ก็มีโอกาสได้ต้นเทรนแล้วก็ดีดดีดไปต่อเนาะนะครับ ส่วน time frame ที่ดูหลักๆ ผมอาจจะใช้ สามสิบ หรือ หนึ่ง ชั่วโมงแหละเป็นหลัก ส่วนพวกสี่อาจจะอาจจะมองอาจจะมองเอาไว้มองเทรนเนาะเทรนใหญ่ๆนะครับ อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อี ยู เนี่ยลงตลอดเลยนะครับ อันที่สองนี่อยู่ก็อยู่แนวรับสำคัญของเขาแล้วถึงที่ละก็ดีดกลับนิดหน่อย แต่จะกลับขึ้นเลยหรือเปล่าเนี่ยก็มาดู day เนาะซึ่ง day trend มันเป็นเทรนขึ้นนะ ผมว่ามันกลับตัวนะ มันมีโอกาสจะขึ้นไปแล้วค่าเงิน ยู เอส มีโอกาสลงแล้วทองมีโอกาสดีดกลับ ก็ต้องมาลุ้นกัน แต่โดยเทคนิคนะมันเป็นอย่างนี้นะครับ ผิดถูกก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะ อย่างอื่นที่ผมเซตสัญญาณไว้ก็คือการมี Golden Cross กับเอ่อ Dead Cross เนาะ ก็คือว่าสัญญาณอีก สองตัวในตรงกลางกับ Dead Cross Golden Cross เนี่ย Golden ก็ทองใช่ไหมฮะ คือการใช้ตรงนี้อาจจะต้องปรับค่าให้มันดูเหมาะสมเนาะ ผมขอปรับไอตัว เอ็ม เอ ของเส้นดำให้มัน ยี่สิบ แล้วกัน มันจะได้smooth นะ คือมันเป็นความ balance ระหว่างเงินเข้าเงินออกแหละครับ เงินเข้าสีดำเยอะขึ้น เงินออกสีฟ้าที่มันมาตัดส่วนกันแสดงว่า เอ้ย มันมีโอกาสที่จะขึ้นแล้วจริงๆ ก็บินเลยใช่ไหมฮะ ถ้าเล่น day นี่ก็แบบยาวเลย หรือ สี่ ชั่วโมงก็ได้ครับ เนาะ จังหวะตัดขึ้นก็ cross ขึ้นก็บินจริงๆ หรือจังหวะที่มัน cross ลงเนี่ย คือผมก็ยังคิดอยู่การการซื้อลงเนี่ยมันยากกว่าซื้อขึ้นมากนะครับ จังหวะเงินออกบางทีมันก็มีคนไป buy on dip มันก็ดันขึ้นไปอะครับ เนาะ เนี่ยจังหวะซื้อลงมันไม่ได้ง่ายนะ ผมก็ยังมองหลายๆครั้งมันก็เล่นเล่นยากอยู่เหมือนกันอ่ะจังหวะ cross ก็ลงอย่างเงี้ย แต่ประเด็นคือที่มันลงมันไม่ถูกเพราะอะไร เพราะมันเป็นเทรนลงเทรนขาขึ้นไง ถ้าผมมาเปิดยูฟรังเนี่ยมันจะถูก เพราะอะไรครับ เพราะ trend day มันลง พอ trend day มันลงเนี่ย เราซื้อลงมันก็ถูกหมดนะ <laughs> เปิดหนึ่งชั่วโมงมันอาจจะถูกทุกการ cross หรือเปล่า ต้องมันเดี๋ยวมาไล่ดูกัน คือมันก็มีโอกาสที่จะถูกเยอะเนาะ คือเส้นฟ้า cross ขึ้นมันก็ลง เส้นฟ้า cross ขึ้นมันก็ลงครับ ระยะทำเงินก็ได้อยู่แล้ว เส้นฟ้า cross ขึ้นมันก็อ่ะตรงนี้มันเริ่ม rebound กลับนะครับ แล้วก็มี noise ตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าเอ้ย God Eye มันน่าจะดีกว่าในในแง่ของแบบนี้นะ แต่ถ้าจะมองว่าจะเล่นลงอย่างเดียวใน setting แบบนี้ คือถ้าใช้ time frame ที่ใหญ่ขึ้น คุณจะต้องมาเจอกัน noise หรือว่า คือมันเป็นการ rebound ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เห็นไหม ถ้าเข้าจังหวะนี้มันก็ดีดกลับแรงมาก ผมเลยว่าอาจจะ สามสิบ หรือ หนึ่ง ก็ได้ครับ เนาะ ซึ่งการซื้อลงอ่ะเป็นเป็นการซื้อที่อาจจะไม่ได้ง่ายนัก ผมว่าถ้ามือใหม่เพิ่งเข้ามา ผมว่าก็อาจจะเลือกทิศทาง buy ไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่สับสนเนาะ หรือว่าเทรนที่มันเป็นเทรนลงแบบจ๋าๆจริงๆ อย่างอย่าง เอ เจ อย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่จะถูกง่ายๆอยู่แล้ว ด้วยด้วย day ที่มันลงลงจัดๆเลยนะครับ เห็นไหม จังหวะสีฟ้า cross ขึ้นมันก็ลง อันนี้ผิดไปสัญญาณหนึ่ง แต่ตรงนั้นก็ถูกครับ ส่วนใหญ่มันก็ถูกอ่ะ ด้วย time frame อะไรก็ช่างเนาะ แต่โดยส่วนใหญ่ของโปรดผมคือผมอาจจะใช้อันนี้นะตัวเริ่ม sell ตอนที่มัน cross ลงเส้นห้า คือเอ้ยไม่ใช่ cross ขึ้นเส้นห้า คือเส้นเส้นสีฟ้าเนี่ยตัดขึ้นห้าแล้วเราใส่เลย ไม่ต้องมา cross เส้นดำก็ได้ครับผม บางครั้งจังหวะการ cross มันอยู่ต่ำกว่าเส้นห้าเนาะ หมายถึงว่า เออโทษที จังหวะเนี่ยสีฟ้า cross ดำอันนี้มันมันมันตรงกันพอดีเลย ตัดเส้นห้าเส้นดำข้างล่างนี่พอดี จังหวะฟ้า cross ดำขึ้น อันนี้มันอยู่ต่ำกว่าหน่อย ถ้าเราเข้าตรงนี้เราก็อาจจะได้ระยะเนาะ แต่พอเข้าตรงนี้มันจะช้านิดหนึ่งนี่เป็นจังหวะน้อยพอดี ดีดกลับ rebound กลับนะครับ อยู่อยู่ที่เรามองเนาะ แต่โดยส่วนใหญ่ผมสร้างมันมาเพื่อเพื่อจับจังหวะเงินเข้านะครับ จังหวะเงินออกเนี่ยมันมันจับยาก เพราะว่ามันมีรายย่อยที่มันใส่เงินเข้ามา สมมติเทรนมันหมดลงแล้วเนี่ยเห็นไหมสีเขียวใหญ่มากเลย ก็โดนคนหวดเข้ามา ซื้อ buy on dip ดีดกลับไป แต่ก็กลับไปไม่ได้จริงหรอกครับ เพราะว่าเทรนมันลงอะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยอาจจะต้องมาดีไซน์แหละว่าเราเราจะมองว่าจะใช้เส้นไหนอะไรยังไงในในการในการเล่นเนาะ มันก็อยู่ที่อยู่ที่เราจะออกแบบวิธีการเล่น แต่ผมว่าถ้าจะเล่นเราใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ God Eye มันรวม MCDX อยู่แล้วเนาะ จังหวะเงินเข้าเงินออกเนี่ยเขาก็เนียนตากว่าเยอะเลยนะครับ ใช่ไหมจังหวะ cross ตรงนี้อ่ะตรงนี้บังเอิญมันถูกเฉยๆอย่างตรงนี้เป็น noise มี cross ใช่ไหมต้องซื้อลงอ่ะไม่มีสัญญาณใน God Eye ก็มันยังลงไม่ได้แต่มันมีตรงนี้ แต่ว่าระหว่างนั้นน่ะ MCDX มันก็มามี หนึ่ง สอง เนาะที่มันผิดใช่ไหมครับ มันจะไม่ลงจริงเนี่ย rebound ด้วย แต่หลังจากนั้นมันก็มาถูกตรงนี้ละ อาจจะได้เทรนใหญ่เพราะมันมีโอกาสที่จะหลุดหลุดหลุดแนวตรงนี้ไปมันก็ก็อาจจะมาเจอกันนี่เลยก็ได้เนาะก็ไม่แน่ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปมโนว่ามันจะกลับตัวนะครับ อันนี้สำคัญมากเนาะเรื่องเรื่องความรู้สึกต่อต่อเทรนที่ว่ามันกลับตัวแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็จะอัปเดตทิศทางให้เล่นแหละครับ อย่าง เอ เจ เนี่ยเรามีโอกาสได้เทรนใหญ่ เพราะมันเสีย high ไปละเนาะ low เนี่ยเป็น lower low เรื่อยๆ แล้วมันดีดกลับเพื่อจะทำ double top อะแต่มันก็ไม่ได้เป็น equal high นะ มันก็เตี้ยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนขึ้นอาจจะสิ้นสุดนะ ผมว่าเขามีโอกาสที่จะที่จะดีดกลับและหลุดตรงนี้ พอหลุดตรงนี้มันมีโอกาสมาถึงนี่เลยนะแล้วนี่โอ้โหแบบหลายพันจุดมากนะระยะเล่นเราเนี่ย คือพอมองงี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปเล่น time frame เล็ก นะครับ ถ้าเราเข้าใจถูกมองถูกเล่นถูกมันก็จะถูกไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ เนาะอย่างซื้อ buy เนี่ยก็ผิดหมดเลย indicator ผมไม่แม่น ก็ไปซื้อสวนเทรนครับผมมันก็ผิดนะครับ เห็นไหม buy ผิดผิดรัวๆเลยนะครับ ก็เราไม่เล่น buy ใช่ไหมครับ เราจะเล่น sell เนาะจังหวะนี้เขาผมเชื่อว่าเขาจะอาจจะกำลังเลือกทางว่าอาจจะหลุดลงไปเลยเนาะจะต้องมาลุ้นกันจริงก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ แล้วก็ดูโดยดูโดยเอ่อ ไหลเอากว้างๆมันก็มีสีเขียวเริ่มมาแล้ว จังหวะเงินเข้ามันก็ลดลงจริงๆจังๆนะครับ เนาะ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันก็เออมีความเทรนลงไว้ พอดู day เนี่ยมันเคยขึ้นมาสูงปรี๊ดครั้งหนึ่ง แล้วมันก็กำลังลงละสีเขียวก็กำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เส้นค่าเฉลี่ยสีเขียวก็เริ่มตัดมาฝั่งนี้ มันก็มีโอกาสที่มันจะลงจริงๆนะครับ อันนี้ก็ถ้าหวังเทรนใหญ่ก็มีโอกาสได้เทรนใหญ่นะครับ ตัว เอ เจ เนาะถือยาวได้ จบในไม้เดียว ได้เลยนะครับ เล่นกองทุนคูณสิบอะไรก็ช่างหนึ่งไม้นี่รู้เรื่องเลยนะครับ ระยะวิ่งมันไกล เนาะ มันจะมีความสุขกว่ามันจะไม่เครียดนะครับ ส่วน จี ยู ก็น่าจะเทรนขึ้นเนาะ นี่เงินมาเต็มระบบเลยแล้วก็ยก high ยก low ตลอด ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแค่จังหวะย่อเฉยๆ ก็รอดีดกลับ ถามว่าดีดกลับเล่นอะไรก็อะไรก็ได้ แต่ส่วนใหญ่อะผมจะใช้ God Eye นะเพราะผมไม่ คือปัญหาเรื่อง sideway เป็นปัญหาสำคัญของทุกคนแหละครับผม อาจจะใช้ time frame สี่ จังหวะเห็นไหมคือ ตัวระยะวิ่งของของตัว จี ยู มันค่อนมันค่อนข้างแรงนะฮะรุนแรง มันมีโอกาสที่จะถูกทั้ง buy ทั้ง sell ด้วยซ้ำ คือจากกราฟอาจจะดูเล็กแต่ความจริงซื้อมันก็คงเป็นหลักหลักพันห้าร้อยจุดอยู่แล้ว เดี๋ยวรอสัญญาณ buy มาแล้วก็ follow buy เลย นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ MCDX นะครับ โอเค